อาจารย์หลิวผมอยากให้สอนจีบิอ๋อจีบิไม่ถนัดเลย บทเรียนนี้เราจะมาสอนอีกหนึ่งบทเรียนที่หลายๆคนถามมามากนะอาจารย์หลิวผมอยากให้สอนจีบิพี่ก็อ๋อจีบิไม่ถนัดเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรในฐานะของคนที่เป็นคนเขียนรูปเหมือนที่พี่บอกเราอะถ้าเราจะเป็นนักวาดเราต้องพยายามวาดให้ได้เกือบทุกแนว อันนี้สำคัญมากๆนะใช่วันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรเทคนิคการเขียนหัวการ์ตูนแนวจีบิสเกลที่เราใช้คือ2หัว2หัวคืออะไรก็คือตั้งแต่หัวจดขามีอยู่แค่2วงกลมนึกออกใช่ไหมอะไรก็ตามที่เราเขียนอยู่ข้างบนยังไงต้องเป็นหัวอยู่แล้วอันล่างคือเรายัดไงก็ได้ให้มันเป็นตัวประมาณอย่างนั้น step แรกคือวงกลม2อันวัดให้เท่าๆกันเส้นแกนกลางลงมาแบ่งครึ่ง นี่คือเราจะเอาหน้าก่อนนะคือแบ่งครึ่ง นี่คือ1/2ของวงกลม1/2ของวงกลมนะครับนะเราแบ่งครึ่งหนึ่งก็คือมันจะมี6ภาคละ3 1 2 3 4 5 6พูดง่ายคือเราแบ่งครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บที่เหลือเราก็ไปเฉลี่ยให้ได้อย่างละ3ให้มันได้อยู่ในปริมาณที่เท่าๆกันก็คือมีทั้งหมด6อัน6ช่องเสร็จปุ๊บเราทำไงต่อเราดูข้างล่าง ข้างล่างเราก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของข้างล่าง1/2นี่ไม่ใช่ของเส้นล่าง1 2 3เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเขียนเป็นไม่ได้มาวัดอย่างนี้หรอกใครจะมานั่งเสียเวลาวัดแต่ตอนที่เริ่มต้นเรียนมันต้องวัดเพื่อเอาความเป็นมาตรฐานเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมาตรฐานมันยังไม่ได้ก็ใช้เหมือนกันแต่ถามพี่ว่าถ้าพี่เขียนหัวมุมตรงพี่ต้องมานั่งวัดป่ะไม่วัดแล้วสเกลมันอยู่ในหัวแล้วมันเป๊ะแล้วแต่ถ้าตอนที่เริ่มต้นเรียนเนี่ยมันก็ต้องนั่งแบบอย่างเงี้ยขั้นตอนนี้เนี่ยซึ่งมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึง แต่ก็ ต้องทำอ่ะคราวนี้เราจะดัดโครงสร้างดัดหน้าจากตรงเส้นนี้เราลากนี้ตรงมาตรงนี้นะลากนี้ตรงมาเสร็จปุ๊บเราก็เฉียงนี่อย่างงี้ ตรงนี้คือส่วนที่เราตัดทิ้งที่เราเฉือน อันนี้คือสัดส่วนอัตราส่วนของศีรษะนะ1:2หรือให้จำง่ายๆคือเวลาเราเขียนอัตราส่วนหน้า1:2อ่ะ หน้ามันจะบานหน้ามันจะบานออกอย่างนี้ ป้อมๆกลมๆเนี่ยอัตราส่วน1:2นะนี่คือหน้ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้คราวนี้เราจะมาวัดเรื่องของโครงหน้าคิ้ว อยู่ตรงกลาง อยู่เส้นครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวดูจิบิสไตล์พี่หลิวจะเป็นไงบ้างวะเนี่ย นี่คือเส้นนะแล้วก็ ระยะห่าง3ตา ระยะห่าง3ตาเราวัดจากข้างล่างเนี่ยข้างล่าง นี่เราเพิ่มเส้นอีกระยะห่าง3ตา วัดจากตาหลังตรงนี้ มันจะไม่เหลือให้ชิดมาก นี่ ตรงนี้เราได้ข้างหลังอยู่แล้วมันอยู่พอดีมันแล้วเราวัดเข้ามาแค่ตรงนี้ นี่คือระยะห่าง3ตา 1 2 3เห็นไหมระยะห่าง3ตา นี่จะเป็นอย่างนี้นะลักษณะของมันนะและตรงนี้คนขอบตาเนี่ย ถึงมุมหัวจะเหลืออยู่แค่นี้ นี่คือเชฟของเวลาเราเขียนการ์ตูนแนวแบบจิบิจิบิน่ารักน่ารักนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวกันนะเขียนกัน ตำแหน่งคิ้ว คิ้ว อันนี้คือตาไม่ต้องเขียนบอกก็น่าจะรู้แล้วคือตา คราวนี้เราก็มาเขียนตา ตาตรงนี้เรามีเป็นบล็อกอยู่แล้วเนี่ยค้างไว้อยู่แล้วใช่เนี่ย จำไว้ว่าตัวการ์ตูนแนวจิบิเนี่ยตามันจะโตโค้งพอเรามีบล็อกตรงนี้เราเห็นไหมว่าเวลาเราเขียนพวกเนี้ยตรงช่วงเนี้ยมันจะทำให้เรากะตำแหน่งตาสองข้างได้พอดิบพอดีเลยนะ หางตาตกแค่ไหน เนี่ยพี่เขียนสองข้างพร้อมกันเลยเนี่ยหางตาตกแค่ไหนอยู่ในตำแหน่งที่หางตาระดับเดียวกัน ปาดขึ้นมา อย่างนี้ โค้งนี่ลูกตาทำอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บลูกตาก็เป็นวงรี ใส่วงรีเข้าไป เขียนติดฝั่ง ที่อยู่ใกล้จมูกไปนิดนึง เหลือพื้นที่ตรงนี้ให้น้อยตรงนี้จะเหลือแคบเอาง่ายเหมือนเขียนเหมือนคนตาเหล่ ลงคร่าวๆไว้ เงาสะท้อนบนตาแล้วก็ลูกตาดำฟืบอย่างนี้ แล้วก็สะบัด นี่คือโครงหน้าระบายตรงนี้ไว้นิดนึง เบาๆพอให้รู้ว่าเนี่ยเป็นขอบตา นี่ เริ่มจะเห็นความน่ารักแล้ว สังเกตว่าขอบตาเนี่ยมันจะเป็นเส้นโค้งเมื่อเราเขียนการ์ตูนแนวน่ารักน่ารักนะแนวจิบิ ขอบตามันจะเป็นเส้นโค้งตรงเนี้ยมันจะทิ้งลง นี่ อย่างนี้ โค้งมา ตาดวงตาจะกว้างเปิดกว้าง จมูก อยู่ตำแหน่งเดียวกับตาก็คือเส้นนี้ นี่ จมูก ตำแหน่งเดียวกับตา ปากอยู่ตรงเส้นนี้ เกือบจะลงล่างนี่นะนี่อยู่ตำแหน่งนี้ ลงเป็นปากเฉยๆไปกัน จมูก ปาก ลงแค่เป็นระบุตำแหน่งไว้ จมูก อยู่ เส้นเดียวกับตา โอเคพี่ได้หัวได้อะไรแล้วตำแหน่งแล้ว คราวนี้พี่ก็เริ่มดัดแล้ว ตรงนี้คือหู เติมมา หู เขียนเลย สีเขียวที่พี่ทาไปคือหูนะ นี่คือหู ฟืบเชฟจะเป็นอย่างนี้ หู เหมือนมันจะค่อยๆงอกออกมาจากวงกลมเที่ยวล่างเป็นหลักอะเป็นหลักอะหู ตำแหน่งของหู เห็นไหมจากตรงนี้ ยังไม่ดัดเชฟนะ เดี๋ยวดัดเชฟแล้วก็จะคงงดงามกว่านี้ จะงูหรือจ่าไม่รับประกันความสวย อ้าว คราวนี้ก็เติมผม ผมเนี่ยเหมือนที่พี่เคยสอนเรา เวลาเขียนผมก็กางรัศมีออกไป อันนี้ไม่ต้องดูอะไรละ คือพี่ก็ ดูแค่ดูรูปหน้าตามันเฉยๆ กางรัศมีออกไป นี่อย่างเงี้ย เป็นเส้นอย่างเงี้ยก่อน ฟึบ คือเราไม่รู้หรอกทรงอะไรเนี่ย เอามาแค่นี้ก่อน เป็นรัศมี ก็คือนี่คือรัศมีที่เรากางไป สุดอยู่แค่ตรงนี้พอ กางรัศมีไว้ นี่ หลักการสำคัญคือมันต้องมีโครงสร้างอ่ะ จากการ์ตูนลายเส้นดูเหมือนน่ารักน่ารัก ไม่น่าจะมีพิษมีภัยในการเขียน มันก็จะมีอะไรจุกจุกจิกจิก มาแบบให้เราได้กวนใจเรา ผม งอกออกมาเป็นท่อนก่อนเลย ฟืบ ผมพวกเนี้ยจำไว้นะ การ์ตูนพวกเนี้ยเขาจะ ไม่มีดีเทลเยอะ เพราะว่าเขาจะตัดไอ้พวกนั้นออกหมดเลย จะมาเขียนผมพิ้วเหมือนที่พี่เคยบอกมันก็ไม่ได้ ผมก็จะป้อมๆ มีเล็กเส้นเล็กๆแซมๆบ้างนิดๆหน่อยๆ อันนี้คือผม ผมคืออะไร เดี๋ยวลงพื้นที่ให้นิดนึง นี่คือผม นี่คือผมที่เรากางไปเมื่อกี้นี่ แน่นอนเวลาเขียนมาหูก็จะไม่เห็นเต็มๆหรอก ก็จะโดนผมละบัง เหลือริบๆหน่อยเนี่ยผมเห็นไหม นี่พื้นที่ผมนี่น่าจะพอเห็นภาพรวมแล้วนี่พี่ก็ได้โครงหน้าแล้วเห็นป่ะนี่พี่ได้หน้าแล้ว พอได้หน้าเสร็จปุ๊บพี่ขอเก็บเส้นนะเก็บเส้นที่ยังไม่ตัดนะ เก็บเส้นจากที่พี่ล่างนี่แหละ เหลาเชฟหน้าด้วย ชึบลงมาเนี่ย จีบีแม่งยังล่อไปครึ่งชั่วโมงเลยคลิปนี้ ก็ให้รู้ว่าไม่ได้ถนัดอ่ะ <laughs> มันก็จะใช้เวลานิดนึง การ์ตูนที่ดูไม่น่ามีพิษมีภัยเขียนง่ายๆมันก็มีหลักการของเขาอยู่ครับญี่ปุ่นก็ถึงออกตำรามาขายเป็นเล่มๆไง ปรับไปนิดนึงผมก็จะวิ่งตามทิศทางของ นี่ เก็บเส้นแล้วก็มาปรับ อย่าไปเขียนผมชี้โดชี้เดเยอะมาก คราวนี้ก็เหลาหน้าฟึบนี่นะเหลาปรับเส้นโค้งนี่ เหลือขอบตรงตาด้วยนะอย่าไปชิด ขอบเลย หน้าก็จะ ป้อมๆน่ารักน่ารัก นี่ หูขึ้นไปนิดนึงแล้วก็ผมก็ฟึบมาบัง ผมก็จะชิ้นใหญ่ๆนะเป็นก้อนๆถึงจะมีเส้นเล็กเส้นน้อยแต่ว่าเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยแบบหยาบๆอ่ะ ขึ้นปุ๊บเนี่ยก็เว้านิดนึงเป็นบุ๋มๆอ่ะเหมือนตูดอ่ะอย่างเงี้ย ก็คือไม่ใช่หัวแบบกลมๆไงแต่ร่างเราว่าเป็นกลมๆอ่ะแต่ตอนที่เก็บ เราก็ปรับมันนิดนึง คราวนี้ก็ หน้าตาก็เริ่มดัดละคราวนี้เราก็ ดัดหน้านิดนึง ดัดคิ้ว ให้โก่งๆนิดนึงแล้วก็ จมูกขีดลงไปแล้วก็ เขียนปาก น่ารักน่ารักลงไป แล้วก็มีด้วยสัก3ขีด คราวนี้มาที่ตัวเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนอยู่ตรงที่ว่า ตัวมันมี2ส่วน2ส่วนน่ะถ้าคนไม่ชินก็จะ กะไม่ถูกว่าเราจะเอาไอ้2ส่วนเนี่ยมายัดยังไง คราวนี้มายัดยังไงเดี๋ยวพายัดสดๆเลย ผ่าครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยครึ่งหนึ่งของวงกลม ครึ่งหนึ่งของวงกลมถ้าเป็นไซส์เนี่ย ก็ลากมาเลย ให้มันไหลเล็กๆ โค้ง เขียนเป็นโครงสร้างง่ายๆก่อน เป็นสัดส่วนที่ไม่ค่อยถนัดฉะนั้นไม่แปลกใจถ้าเราเขียนแล้วเราจะ เอามันไม่อยู่นะ นี่ ตัดโครงสร้างคร่าวๆก่อน ให้เป็นประมาณอย่างนี้เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องเอาไปใส่เสื้อไหลจะแคบ ช่วงไหล่จะแคบนะ1/2เท่ากับเป้า เท่ากับเป้านะ ที่เหลือเราก็ลากเป็นแค่เชฟมาเป็นคร่าวๆก่อนเป็น เอาง่ายๆดูเป็นตัวนี้ก็ได้ถ้าจะเขียนนะ เหมือนตัว W อ่ะ เขาจะประมาณแบบอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมน่ารักน่ารักเนี่ย เหมือนตัว W สัดส่วนแขนก็ ลงมาตรงนี้แค่ช่วงนี้ ไม่ต้องถึงข้างล่าง ถึงเส้นนี้พอเสื้อก็แน่นอนมันต้องมีรอยยงรอยยับใส่ผ้าพันคอนี่ โค้งเข้าไป ผ้าพันคอ โค้งมา ชึบ เสื้อ ปอมๆเอาง่ายเขาจะไม่เห็น ไม่ค่อยเห็นเชฟเลยมากมาย คือจะไม่เห็นส่วนทรงองค์เอวอะไรเป็นแบบชัดเจนมาก นี่ลงมาตรงนี้เป็นสเวตเตอร์ กระโปรงแน่นอนเวลาเราเขียนกระโปรงมันก็ต้อง ฟึบฟึบโค้งมาอย่างเงี้ย ครึ่งมาแล้วก็ฟึบอย่างเงี้ย เนี่ยเขียนทุกอย่างให้มันดูเป็น shape ง่ายๆไม่ต้องมีความซับซ้อนยืดออกมาอย่างเงี้ยนี่ อย่างเงี้ย detail ไม่ต้องเยอะออกแบบเบาๆคราวนี้เราก็จะมาเก็บละ เก็บจากแขนขาเราคงไม่ได้เขียนแขนขาอย่างงี้มั้ง แต่ถ้าแขนขาอย่างงี้มันก็จะดูแบบ แปลกๆนิดนึงเราก็ต้องดัดให้มันเป็นโครงสร้างของขาแต่ว่าป้อมๆน่ารักน่ารักเนี่ยเติมไป แล้วก็เหลาขาให้เล็กลง เดี๋ยวค่อยไปเหลาตอนตัดเส้นแล้วกันนะ สายรัดมือ กระดุม นี่ รอยยับโผล่นิดนึง เขียนแขนยืดออกมา โอ้โหเห็นไหม เฟี้ยวอยู่นะเนี่ยแล้วเวลาที่ตัดเส้นน่ะพี่จะมาเก็บซ้ำอีกรอบหนึ่ง ตอนที่เราล่างเนี่ยเราจะ ล่างไว้ระดับหนึ่งแหละแล้วก็พี่จะมาเพิ่มเติมมาเอาง่ายคือมาปรับแก้อีกทีตอนที่พี่เห็นแล้วแหละ แต่ถ้าพวกเราไม่ชัวร์เราก็ต้องทำให้มันเสร็จตั้งแต่ตอนที่นั่นแหละตอนที่ล่าง แต่นี่คือพี่มามองดูแล้วบางจุดพี่ต้องมีปรับมีอะไรพี่ก็มาเสริม เพิ่มไปให้งานมันสมบูรณ์ขึ้น พวกดีเทลเล็กๆน้อยๆเนี่ยพี่ก็มาเติมเอาตอน ล่าสุดตอนที่ตัดเส้นเลย นี่นะ เส้นก็จะป้อมๆนิดนึง โค้งสะบัดเข้าไปแล้วก็ฟืบลงมา ผมก็จะ มีเส้นเล็กเส้นน้อยแต่เป็นเส้นเล็กเส้นน้อยแบบ มีความหยาบ เวลาตัดจริงต้องตัดนานกว่านี้นะครับนะเพราะว่าอันนี้พี่สอนไงมัน นานมากไม่ได้จะย้ำทุกครั้งเวลาที่ทำพวกนี้ ปรับโครงหน้านิดนึงเหลาเข้าไป ให้หน้าเรียวแต่ก็ยังอยู่ในโครงสร้างเดิมแหละแค่พี่ปรับเชฟมันทุกอย่างที่เราดูของญี่ปุ่นเขามีมาตรฐานหมดนะ มีวิธีการเขียนมีการมองมีการวัด จนเราคิดว่าไอ้เรื่องแค่นี้จริงๆไม่น่ามีเลยนะวิธีการวัดหรือวิธีการมอง เวลาเมื่อก่อนที่เขียนก็เขียนตามปกติแต่ว่า พอมาสอนมันไม่ได้ไงมันต้องมีหลักการมีอะไรที่ต้องมานั่งแบบอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็ใส่อารมณ์ให้คิ้ว โค้งลงไปนะ ปรับช่วงตาอีกนิดนึง ดึงให้มันแคบขึ้นนี่ ขอบตา บางๆเล็กๆ กรีดเข้าไป ให้โค้งตามตา เสร็จก็เขียนตาลงไป ตาเต็มดวงก็น่ารักตาอย่างนี้ก็ได้นะมันแล้วแต่เลยว่าจะใส่แบบไหนแต่ว่า อันนี้พี่จะใส่เต็มดวงมันก็ดูบ้องแบ๊ว ชึบ เงาสะท้อนบนเปลือกตาแล้วก็ตาดำพวกแววตาเนี่ยเวลาเขาเขียนญี่ปุ่นเขาก็จะมี แบบเฉพาะตัวของอาจารย์คนคนนั้นอะไรเงี้ย เขาพยายามที่จะแข่งกันหาเรื่องของแววตาอะไรเงี้ยแต่มันก็จะวนๆอยู่คล้ายๆเดิมแหละเพราะมันทำอะไรมากไม่ได้ แต่นี่เป็นแบบสไตล์ที่แบบมันตัดทอน detail ออกค่อนข้างจะเยอะ เหลืออยู่กระปิดกระปอย เติมผ้าพันคอนะพี่ก็มาปรับผ้าพันคอใหม่ มีเส้นเล็กเส้นน้อย ชึบชึบ เติมรอยที่แบบรอยผ้าที่มัน รัดรัด วงกลมที่เกิดจากการเขียนไม่ใช่ใช้อุปกรณ์ ชึบลงมา นี่ปรับเชฟแขนนิดนึง ให้เข้ารูปไม่งั้นจะดูเป็นป้อมๆไป ไม่งั้นมันจะดูเป็นทรงเลขาคณิตไป นิ้วก็เล็กๆแขนก็เหมือนกล้วยเหมือนอะไรเล็กๆน้อยๆไป เติมกระโปรงลงไป ฟึบ ครั้นจะเขียนกระโปรงอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ยมันก็ดูไม่สวยนะ กระโปรงการ์ตูนญี่ปุ่นมันจะเป็นขั้น มันจะเป็นขั้น สมมตินี่มาตรงนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้จะสูงกว่า อันนี้ต่ำกว่า สูงกว่า ต่ำกว่านี่ ดูเป็นกระโปรงใช่ไหม เติมรอยยับวิ่งตรงนี้นิดนึงแล้วก็ขา ถ้ายืนกลางขามัน ดูผู้ชายไปปะ <laughs> ใช่ยืนแบบเป็ดอะ รองเท้าก็อยู่ตรงนี้ เหมือนจะงานหมูแต่ว่าไม่หมูนะเนี่ย <laughs> แห้งเป็นจีบิเซินเจิ้นนะพอได้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวพี่เขียนได้บ่อยสอนได้บ่อยเดี๋ยวก็ได้เองไอตัวจีบิมันก็แล้วแต่คนนะบางคนเขาก็จะมีขนตามีอะไรเพิ่มมันก็ สุดแท้แต่เลย ลองไปดูสไตล์ที่ชอบดูว่าเราอยากเพิ่มป่ะขนตาหรืออะไรเงี้ยก็ลองไล่ดูได้ ก็เรียบร้อยหนึ่งอันละคราวนี้อย่างที่พี่บอกย้อนอธิบายนิดนึง เวลามองก็เราใช้อัตราส่วนของ2หัวบนล่างเท่ากันนะอย่าไปวงเอง วงแรกให้ได้ก่อนแล้วเอาไม้บรรทัดวัดว่ากี่นิ้วแล้วก็ขีดเส้นแล้วก็ค่อยวงมาให้มันพอดีถ้าไปวัดเองอาจจะ พวกเราเขียนวงกลมไม่เท่ากันหรอก เสร็จแล้วก็แบ่งตรงนี้ครึ่งหนึ่งคือเส้นเนี่ย ครึ่งหนึ่งของวงกลมชืบมาเลยแล้วก็แบ่งเอาง่ายมัน6ล็อกอะ ล็อกก็3แบ่งไป แบ่งอัตราส่วนของหน้าแล้วก็ตีเส้นเนี่ยคือ1ต่อ2ของเส้นล่าง ก็คือตรงช่วงนี้ตีบืดลงไปเนี่ย มีสัดส่วนอยู่3 1 2 3แล้วก็ตีเส้นตรงนี้ แล้วก็ โค้งหน้าตัดเข้าไปเนี่ย ฉลุออกข้างๆเนี่ย คือเพราะว่าหน้าอัตราส่วน1ต่อ2อ่ะก็คือ2หัวเนี่ยหน้าเขาจะบานๆแป้นๆเลย เห็นไหมหน้าจะบานๆอย่างนี้อันนี้คือส่วนที่เราตัดทิ้ง พอเสร็จปุ๊บก็ วัดตาข้างบนเนี่ยจำไว้เลยครึ่งหนึ่งของเส้นเนี่ยคือคิ้ว แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยคือตาวัดจากไอ้เส้นที่เราเหลือตอนเนี้ยปืดเข้าไปแล้วก็เติมตาบล็อก2อัน3อัน1 2 3ระยะห่าง3ตาเหมือนเดิมแล้วก็เหลือตรงครึ่งขอบตาจากมุมหัวเนี่ยมาตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็เติมหูเนี่ยแล้วก็เติมตาเป็นเส้นโค้ง ยังไม่ต้องแสดงอารมณ์ก็ได้แค่ระบุไว้เฉยจมูกกับจมูกเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกับเส้นตาแล้วก็ปาก แล้วก็กางรัศมีออกนิดนึงเพื่อทำผมเลยนะผมนี่คือผมที่มันอยู่รอบนอก เสร็จปุ๊บก็ตัวครึ่งหนึ่งของนี้ก็คือเป้ากางเกงตีมาช่วงไหล่จะแคบ ตีมาแล้วเขียนมือมาลงประมาณนี้มองช่วงขาเป็นตัว W กัน ก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ เสร็จก็เอามาตัดเส้นนะก็ยืนเป็นขาโก่งไม่เคยเขียนยืนน่ารักรักขาโก่งนะ นี่ก็ผิดฟอร์มไปเยอะนั่นแหละปกติต้องเป็นพวกซอมบี้อะไรเงี้ย อ่ะเรียบร้อย มันจะงงช่วงวัดหน้านิดนึงเพราะว่ามันต้องมานั่งวัดไอ้ตรงช่วงเนี้ย มันก็เขียนได้เขียนตาโตไปเลยไม่ต้องวัดก็ได้ แต่เวลาเราเขียนรูปเดิมกลับมาเขียนอีกมันจะไม่เหมือนกันตอนเรียนรู้ต้องวัด พอเป็นแล้วเขียนรูปเป็น ไกด์พวกนั้นมันจะอยู่บนหัวเราไม่พี่ไม่วัดหรอก แต่ตอนสอนมันยังต้องรู้ไงพี่จะมาบอกเราเหรอเอ้ยเขียนวงกลมไป ล่อลูกตาเลยตัวโตการ์ตูนตัวโตมันจะรู้ได้ไงตาเนี่ยมันอยู่ข้างบนข้างล่างของวงกลม มันก็เลยต้องมีการวัด โครงสร้างวัดอะไรก่อน พอเราเริ่มเขียนทำซ้ำบ่อยๆไอ้สเกลพวกเนี้ยเส้นพวกเนี้ยมันจะอยู่ในหัวเรา รอบหน้าเราเขียนมันก็ไม่มีปัญหาละไม่ต้องมานั่งดู ทุกบทเรียนอ่ะมันก็ต้องมีขั้นตอนมัน เราจะเห็นแค่ว่ามันเป็นการ์ตูนแนวน่ารักตาโตดูแหลมดูเหมือน ไม่มีพิษไม่มีภัยเวลาที่เราเขียน แต่ว่าในความไม่มีพิษไม่มีภัยเนี่ยทุกอย่างเวลาญี่ปุ่นเขาสอนเขามีหลักการหมด มีเรื่องของการวัดระยะทำไมเราต้องมีหลักการ เพราะว่าเวลาเขียนรูปมันไม่เขียนรูปเดียว เราอาจจะไม่ต้องมีหลักการก็ได้ เราเขียนรูปมา สวยอยู่รูปนึง แล้วถ้าพอเราต้องเขียนมันซ้ำใหม่เนี่ย เราจะเขียนแล้วตำแหน่งมันเขยื้อน มันก็จะหน้าไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นไอ้เรื่องของการวัดระยะเนี่ย มันจะทำให้เราเขียนรูปถัดๆไปแล้วมันไม่เพี้ยนใช้เวลาทำงานจริงมันต้องสวยทุกรูป มันจะมาสวยเฉพาะบางรูป บางรูปสวยบางรูปไม่สวยมันไม่ได้นะครับนะ ฉะนั้นถ้าใครคิดว่าทำแล้วรู้สึกโอ้โหมันอึดอัดจัง มันแค่เขียนรูปจริงๆมันน่าจะง่ายนะ จริงไม่ง่ายไม่ง่ายการ์ตูนของญี่ปุ่น อุตสาหกรรมเขามูลค่ามีเป็นหมื่นล้าน เราคิดว่าในความเป็นมูลค่าหมื่นล้านเขามีสถาบันสอน มีทุกอย่างที่ทำมาเป็นหลักการเพื่อให้เราเสียเงินให้พวกเขาอะ แล้วทุกอย่างมันจะทำมามั่วๆได้ไง ถูกปะ ไม่ได้มันมั่วไม่ได้ ทุกอย่างที่เราเห็นถ้าอยู่ญี่ปุ่นคนที่เขียนการ์ตูนให้เราดูคือคนที่จบศิลปะ แต่ว่าญี่ปุ่นเขาอุตสาหกรรมที่ทำเงินก็คือการ์ตูนเขาก็เบนไปการ์ตูนหมดฉะนั้นทุกอย่างมันมีหลักการหมดครับ มันไม่ใช่ว่าเราเห็นเป็นเชฟง่ายๆ แล้วก็หยิบดินสอมาแล้วก็เขียนเขียนไปมันก็เพี้ยนการที่มีหลักการให้เราฝึกมันจะทำให้รูปต่อรูปที่เราเขียนไม่พลาด บทเรียนนี้ก็มาจากบทเรียนพิเศษคอร์สมังงะที่เราเรียนรวมกันนะครับนะไม่ใช่บทเรียนเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องสอนคนใดคนหนึ่งเป็นบทเรียนรวมเหมือนที่พี่บอกว่าหลักสูตรหลักมันก็มีเรียนตามปกติอันไหนเสริมพี่ก็ใส่ให้เราไปเวลาเราเรียนจบหนึ่งรอบเราก็จะได้อะไรมากกว่าที่เราเรียน ประมาณอย่างนั้นเราฝึกตามดูนะเขียนผิดและเขียนออกมาไม่ดีก็ไม่แปลกเพราะเราไม่เคยฝึกค่อยๆวาดค่อยๆฝึกค่อยๆเขียนเราจะค่อยๆ ทำได้